สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายไหมจะมาทำน้ำพริกหรือว่าป่นปลาทูค่ะพี่น้องค่ะน้ำพริกป่นปลาทูแซ่บๆค่ะพี่น้องนี่ซื้อปลาทูมาตัวใหญ่ๆค่ะสองตัวนี่ค่ะ นี่ยายไหมก็มัก เอาพริกหอมกระเทียม ไปคั่วกับไฟกันค่ะพี่น้องค่ะนี่ คั่วให้มันสุกก่อนเด้อค่ะเด้อให้มันอ่อนตัวให้มันสุกเพื่อเราจะเอามาตำค่ะ นานๆทำกินทีเหมือนกันค่ะเมนูนี้แต่ทำทีไรแซ่บทุกทีค่ะพี่น้องค่ะ คั่วเสร็จแล้วค่ะพี่น้องก็เอามาใส่ครก ตำค่ะตำตอนมันร้อนๆค่ะที่ตำได้ง่ายๆบ่กระเด็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะยายไหมก็สิลงมือตำค่ะ มื้อนี้ทำถ้วยใหญ่ๆค่ะแต่มีมักกินค่ะพี่น้องกินกับหมูทอดเนื้อทอดอย่างแซ่บค่ะปลาทอดก็ได้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง น้ำพริกน่ะกินบ่หมดเอาเข้าตู้เย็นไว้ กินได้ 2-3 มื้อเลยค่ะน้ำพริกอะค่ะแซ่บกินยามใดก็แซ่บยามนั้นลวกผักสดๆค่ะแซ่บค่ะพี่น้องนี่มาเตรียมทอดปลาทูก่อนค่ะตำน้ำพริกไปนำทอดปลาทูไปนำค่ะยายไหมค่ะทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน รีบเฮ็ดรีบ เสร็จค่ะเพราะมันร้อนค่ะพี่น้อง นี่ปลาทูตัวใหญ่แซ่บค่ะปลาทู นี่สองตัวนี่60 บาทเด้อพี่น้องค่ะนี่ตกตัวละ30นะนี่ ปลาทูจะค่อนข้างจะแพงค่ะ ก่อนตำเราก็ต้องทอดปลาทูก่อนค่ะพี่น้อง ปลาทูหัวมันเราเอาไปกินได้ค่ะบ่ต้องถิ่มเด้อพี่น้องเด้อทอดหัวให้กรอบๆเอาไปกินแซ่บๆเด้อพี่น้องบ่เค็มหัวปลาทูค่ะก่อนทอดต้องล้างน้ำก่อนค่ะปลาทู ล้างน้ำให้สะอาดสะอ้านก่อนค่ะ มันค่อยสิบ่เค็ม แต่ปลาทูจริงๆแล้วก็บ่ค่อยเค็มเท่าไหร่อะค่ะปลาทูราคาแพงๆนี่บ่ค่อยเค็มเด้อพี่น้อง เนื้อมันๆแซ่บค่ะ ไปกินกับน้ำพริกปลาทูก็ได้ค่ะน้ำพริกกะปิอะค่ะก็แซ่บ ทอด ไข่กรอบๆสักหน่อยค่ะพี่น้องเพิ่มอีกตัวหนึ่งสามีมันก็จะไว้กินอีกตัวหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ เห็นไหมคะ หัวมันก็กินได้แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายไหมก็สิเตรียมตัวไปเอาน้ำปลาร้ามาตั้งไฟกันค่ะ นี่น้ำปลาร้าปลากระดีค่ะพี่น้องจ๋ามันค่อยที่แซ่บ ต้มน้ำปลาร้าปลากระดีเนี่ยแซ่บแซ่บหอมหอมเลยพี่น้องเวลาต้มค่ะ คนก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาไปกรอง เอาก้างออก เห็นไหมคะ หอมทั่วครัวเลยพี่น้องเอ้ย กลิ่นแรงหลาย นี่ค่ะ แกะ พอมันหายฮ้อนแล้วปลาทูเฮาก็เอามาแกะ เอาก้างออก เฮาก็เอามาตำค่ะ ตำกับพริกที่เฮาเตรียมตำไว้แล้วอะค่ะ เอาก้างออกดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ปลาทูก้างเล็กก้างน้อยค่ะ เดี๋ยวมันสิติดคอ ตำไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ให้มันเข้ากันค่ะ เขาเรียกว่าป่นปลาทูค่ะพี่น้อง กินยามใดก็บ่เบื่อเด้ค่ะ ยิ่งกินกับผักลวกนี่แซ่บ ผักสดๆในสวนเฮาออกมา หวานๆ มะขงมะเขือนะคะ แซ่บหลายค่ะ หรือว่าจะกินกับแตงอ่อนๆ กับแตงอ่อนๆ แล้วก็ถั่วพูอะไรพวกนี้ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ผักตำลงตำลึงลวก โอ้ย เข้ากันอมลอม นี่ยายไหมตำไปสักพักก่อนค่ะ วันนี้ทำถ้วยใหญ่ๆค่ะพี่น้องครับ ปลาทูตัวใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ นี่ตำเสร็จแล้วค่ะ โอ้ย เนื้อแน่นๆเลยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ตำให้มันผสมกันให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำ ยายไหมตักให้เบิ่งค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นไหม น่าทานใช่ไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เนื้อแน่นๆเลยค่ะ ตำเสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ ก็เตรียมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้าเรากรองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาก้างออกอะไรเรียบร้อยแล้วก็เทน้ำปลาร้าลงค่ะพี่น้องนี่ ปรุงเครื่องปรุงค่ะ เทน้ำปลาร้าลงแล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดหนึ่งนะคะ น้ำมะนาว แล้วก็น้ำมะขามค่ะ ยายไหมก็ใช้มะนาวสักเฟียงหนึ่ง สองเฟียงค่ะพอ ค่ะ เติมน้ำปลาร้าไปอีก นี่ค่ะ นี่ใส่ผงชูรสค่ะ ความนัวสักหน่อย แล้วก็อาจจะเติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึง นี่ค่ะ น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงนัว แล้วก็น้ำมะขาม แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องไปอะไรมากค่ะ บีบบักนาวสักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ลืมไป ใส่น้ำปลานิดนึง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งค่ะ แล้วก็แซ่บค่ะ นี่ค่ะ มีผักต้มผักลวกไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็หั่นใบหอมลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ถ้วยใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้กินหลายมื้อค่ะ ทำทีเดียวเรากินไม่หมด เราเอาไปเข้าตู้ไว้เลยค่ะ เอาไปเข้าตู้ไว้ จะกินตอนไหนเราก็ไม่ต้องไปอุ่นค่ะ เพราะว่ามันจะมีความอร่อยของมันในตัวอยู่แล้วค่ะ ผักลวกเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนยายไหมก็ไม่รู้หรอกว่ากินหมดไม่หมด ยายไหมก็ทิ้งค่ะ ผักลวกค่ะ กลัวมันบูด ที่ไหนได้ไปเข้าตู้เย็น ใส่กล่องเข้าตู้เย็นเอาไว้กินวันต่อมา โอ้โห อร่อยค่ะ เย็นๆ อร่อยด้วยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ยายไหมก็ไม่รู้เรื่องเลยสมัยก่อนค่ะ ยายไหมเพิ่งมารู้ไม่เท่าไหร่นี่เอง เห็นไหมคะ น่าทานใช่ไหมคะเพื่อนๆ ตำเสร็จ เอาข้าวเหนียวมาคุยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ มาจ้ำเบะจ้ำเบะค่ะ เอาข้าวเหนียวมาจ้ำมาคุย โอ้ย แซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ๋า กินกับเนื้อหมูทอด ปลาทอด แซ่บขนาดเลยค่ะ เป็นเมนูที่ใครๆ ก็มักค่ะ เมนูนี้ ใช้เวลาทำหน่อยแต่มันแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ผักกวางตุ้งลวก ผักกาดกระจ้อนค่ะ ลวกน้ำ แล้วก็เอาใส่ก้านอ่อนๆ นะคะเด้อ นี่ แซ่บๆ เข้ากันอ่อมล้อมแล้วค่ะ มะเขืออ่อนๆ นะคะ เข้ากันหลายค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บหลาย มาค่ะ มากินป่นปลาทูแซ่บๆ นำกันกับยายไหมค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับยายไหมนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ขอให้พี่น้องร่ำรวยสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ยายไหมมานำเสนอ ป่นปลาทูกับผักลวกผักสดค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ไปกินข้าวแซ่บๆ นำกันกับยายไหมค่ะ มื้อนี้ป่นปลาทูแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ